สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ นี่ครับปลากดครับผม จากที่ไปเที่ยว ไอ้ตลาดนัดไทยลาวที่ธาตุพนมนะครับที่ซื้อมาเนาะ อันนี้สีสันอาจจะ <laughs> ดูบ่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไอ้ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งมานะครับ แต่ยังสดอยู่นะครับ นี่ ดูเหงือกครับยังแดง นี่แดงอยู่เลย นี่ครับ อ่าวันนี้ ได้ปลากดมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวว่าจะทำต้มยำครับผม ต้มยำปลากดสดฮ้อนๆนะครับ จัดการเอาขี้เอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ โอ้นี่ครับ นี่ขนาดแช่น้ำแข็งมานะครับ โอ้เนื้อยังเด้งๆใสๆอยู่เลยครับ
เริ่มขั้นตอนการทำครับ เอาพริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาคั่วในกระทะครับผม ครับเอามาคั่วให้มันไม่ไหม้หน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปตำครับ เอาเป็นเครื่องพริกของต้มยำนะครับ ตำละเอียดแล้วครับ เอาก็ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับปลาต่อเลยครับ ตั้งน้ำครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ ลวกปลาล้างคาวมันก่อนครับ หลังจากลวกปลาเสร็จแล้วนี่ครับ ตั้งหม้อครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงลงไปครับ น้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับ เครื่องพริกที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักหน่อยครับ นี่ครับ เพิ่มความเปรี้ยวอมหวาน ปรุงรสครับนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยนี่ครับ เนื้อปลากดที่เราลวกไว้ครับ บีบมะนาวลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมและเปรี้ยวด้วยนะครับ น้ำมะกรูดครับ ต้มยำหอมแน่นอน น้ำเดือดปุ้งๆแล้วครับ นี่ครับ ปิดท้ายด้วยผงชูรสครับผม ต้มยำของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สครับผม โรยผักชีเห็นหน่อยครับ ผักชีต้นหอมเนาะ นะครับ ก่อนตักใส่ชามครับ อันนี้เพิ่มความแซ่บด้วยใบกะเพราครับผม นี่เอาลองก้นชามนะครับ มาครับคุณผู้ชมครับ มา มากินต้มยำปลากดด้วยกันครับ เดี๋ยวคนหน่อยครับ คนเอาใบกะเพราขึ้นมาครับ กินกะเพราจะได้ <laughs> ทั่วๆถึงครับ อ่า นี่ครับ โอ้ย ดูเนื้อมันครับ อื้อหือ ขออนุญาตกินแล้วนะครับ อืม โอ้ย สุดยอดเลยครับผม ปลากดเนี่ยครับ ปลากดจากแม่น้ำโขงครับผม อันนี้แม่ค้าเพิ่นบอกนะครับ <laughs> แต่บ่แต่โอ้โหเนาะ แต่ซื้อมาจากนะครับ ตลาดริมน้ำโขงครับผม มันเปิงเป็นกับแก้มแต่แต่หรอครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ขอตัวไปซื้อน้ำที่มีฟองมานั่งกินตัวแล้วครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เนี่ย คลิปหน้าจะเป็นเมนูอย่างก็คอยติดตามนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อืม แซ่บสุดยอดครับ